ดีครับ <laughs> ตอนนี้รอ คือตอนนี้เรารอ เขาเข้าทางไหนไม่รู้
ตอนเด็กชอบดูมากโบราณตอนนี้รู้สึกไม่ค่อยได้แล้ว ตอนนี้ไม่ดูเลย
รอนาอูออกมารับ ริสแบน3 นาที 5 นาทีก็ได้
มามา พูดในมู
ให้เดินข้างในเขาเล่นกัน
ตอนนี้
อันไหน ไหนอะ
มันมีดูตรงนี้ใช่ไหม นี่
เอ้า เดี๋ยวรอเลย อ่ะดูไงดูไง เอ๊ะพี่ดี
อะไรนะครับ
เดี๋ยวเอานะอูมาแล้ว ไม่ใช่นี่ไงลูก ได้ขอบคุณค่ะ
ครับ
แม่อูหลานสวัสดีค่ะ เนี่ยหลานมารับ มา อ่ะแล้วของแม่อูอ่ะแม่อูใส่อยู่แล้วโอเค ไป กว่าจะไปถึง ข้างไหน
เดี๋ยวเรียก
เนี่ยหลาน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  อ๋อตรวจใช่ไหมคะ เพิ่งมา
ใส่ข้อมือ แล้วก็ใส่ริมน้ำ ที่ทางไปเลย
โอเคค่ะ
ตอนนี้ตัด
เอามาก่อน เดี๋ยวหลานน้อยหลาน หลานน้อย หลานน้อยหลานน้อย อันนี้ ดีดี
ไม่หมดเลย โอ้ย
ต้องหาข้าวกล้องก่อน หาข้าวกล้องเดี๋ยวให้น้าอู้นำ แล้วก็ไม่รู้อยู่ไหน
ตรงนี้
อ๋อก็เป็นเสื้อแบบไอ้นี่อ่ะพี่ดีดูเสื้อน้องเก๋อ่ะ ก็คือเป็นเสื้อแบบในตัว แม่ก็นึกว่าแบบคือต้องไอ้นี่อีกทีนึงอ่ะต้องสวมใช่ใช่ต้องสวมอีกทีนึง
ใส่เสื้อแล้วก็ไปอ่ะ
ว่ายได้มันไม่กลัว
ตอนนี้เราก็อยู่ที่ สวนน้ำเซ็นทรัลบางนาค่ะ
ไปตรงนี้เลยพี่ ตรงนี้ครับ เอาถอดรองเท้าไว้ตรงนี้มันไม่มีที่
อันนี้ที่ของเราใช่ไหม โอเค
ไปนี้ก็ได้
นะ
นะ ไปไหนลูก
อันนี้ของเราหมดเลย
น้องห่วงยางไปก่อนเนี่ยค่ะ
อ๋อ
ของเดียว
ไม่อันไหนกระเป๋าพวกเราเถอะ
นี่ตรงนี้
อ๋อโอเค อย่าบอกนะว่าพ่อแม่เล่นกับลูก
แม่ไปฝั่งแม่ไม่
ข้างหลังก็สิ คนน้อยเนาะ น้อย ไปหาเขากล้อง
เขาเล่นผม
รู้จุดแล้วเดี๋ยวมาเอาไปส่งเขากล้องก่อน วิ่งไปแล้วพี่เทีย อุ้ย <laughs> ไอ้นี่ เดี๋ยวแม่บอกเขากล้องให้นะ ลากขึ้นไปได้ไหม เออลากขึ้นไปลูกใช้จับตรงนั้นน่ะ ไปแล้วไปแล้ว เขาจะมาแล้วไหมไม่รู้
เนี่ยอยู่
มาไหนไม่รู้ ใช่หรือเปล่า อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่ ใช่หรือเปล่า